ของกินเพียบ ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เอนี่จะพามาเที่ยวงานไทยอัต Thaifestival วันนี้มันเป็นงานการกุศลที่เราไม่ต้องเสียค่าเข้าเลยสักบาทนึงแต่ว่าเราจะมาซื้อของกลับบ้านกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรให้เราซื้อบ้างแล้วก็มีอะไรให้เรากินบ้าง ฮัลโหล <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เมืองเอ่อ Mülheim วันนี้มีงานไทย เรามาซื้อของกินกันอุ้ยของเยอะมากเลยค่ะ ขอบอก เยอะมากๆเลย มีมีสายไหมด้วย มีผักอุ้ยของกินเพียบเลยอ่ะ วันนี้กลับไปจะขึ้นกี่กิโลเนาะ มีส้มตำ มียำแหนม มีทุกอย่างเลยค่ะ ขนม ขอบอกแล้วมีหอยทอดด้วยนะคะ อยู่เยอรมันก็กินหอยทอดได้ด้วย ขนมหวานก็มีนะคะ
ดูแม่ค้าควักมือเรียกครับดูครับ นี่คนนะครับควักครับ มาควักที่อายไปเลย นี่ครับแม่ค้าต้องควักมือเรียกดีๆครับ แม่ค้าน่ารักว่ะ
บอกนะคะ ปลาหมึกย่างยังมีเลยค่ะ
ไม่ซื้อไม่ว่าครับแม่ค้าแม่ค้าที่เก่งก็ยังดีนะฮะทักทายกันนะครับ นี่ แม่ค้าจ๋าสอนไปสอนไป
มากินด้วยได้มาซื้อของแล้วเราก็สามารถที่จะมาทำบุญถวายสังฆทานกันด้วยค่ะ หิวหิวหิวค่ะ เรากินกระเพาะปลากัน
กินแล้วไม่แรงถูกไหนไม่เมานะกินได้นะครับ
<laughs> ต่างคนต่างทาน มีดนตรีให้ฟังด้วย
ดีเกไม่หล่อนะดีเกขี้เอานะครับเขาบอก
ขอบคุณพี่แอนครับผม แต่ยังเธอไว้ ได้เติมออนไลน์มาด้วยได้ไหมแล้วจะใจดี มือถือ
สาวต้องเงยรอคอยอ้ายต้องเงยรอคอยอ้าย ต้องเงยรอคอยอ้ายเต้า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  เต้า เต้า เต้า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 หายไปใส่พี่มิดจิลีเลยเด้อ ไปสิเลยจะได้เราเออเบาอำเภอเดียวกันนะคงก่อนต้องเฮาเคียงคู่พี่รม ก่อนต้องเฮาเคียง ออกมาแล้ว สนุกมาก ๆ เลย แล้วก็มาเที่ยวกัน งานไทยตอนนี้อาทิตย์หน้าก็ยังมีอยู่นะคะ วันที่ บ๊าย